ท่านใดมีอุปกรณ์กันลื่นมาเตรียมตัวลงไปเลย ถามว่าอากาศหนาวเหมือนเดิมไหม
ตอนนี้เราอยู่
หนาวเหมือนเดิม ยังหนาวเหมือนเดิมวันนี้น่าจะหนาวกว่าเมื่อวานด้วยเพราะวันนี้ไม่มีแดดให้เราเลย
หุบเขานรก เขานรกนะ
นะคะ
ครับที่ญี่ปุ่น หุบเขานรกนะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับ
อ่าตรงด้านในตรงหุบเขานรกนะคะ มันเป็น outdoor นะ แล้วก็ตอนเลี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะมีอ่า บ้านหลังสีน้ำตาลอยู่สองหลังติดกันนะคะ หลังแรกที่เราเห็นเลยมันจะเป็นร้านขายของฝากข้างในมีตู้กดน้ำมีที่นั่งรอนิดหน่อย ถ้าหนาวเข้าไปนั่งรอในนั้นได้นะคะ ติดกันอีกหลังหนึ่งสีน้ำตาลเป็นห้องน้ำนะคะ หน้าห้องน้ำมีรูปยักษ์ติดอยู่ ยักษ์สีแดงคือห้องน้ำผู้หญิง ยักษ์สี ฟ้าหรือสีน้ำเงิน ยักษ์ผู้ชาย ห้องน้ำผู้ชายนะคะของผู้หญิงสีแดงของผู้ชายสีน้ำเงินมันอยู่ตึกเดียวกัน
อืม ครับผู้ชาย
เข้าไปแล้วแยกซ้ายขวานะคะ ถ้าเดินเข้าไปถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยแล้วเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเลย เพราะว่าจากตรงนี้นะคะ ไปร้านอาหารเที่ยงเราใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง นะคะ
ครับ สองข้างทางก็จะมีแต่หิมะเหมือนเช่นเคย ตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่ หุบเขานรก เขานรก ที่ ญี่ปุ่น นี่คือทางเข้าหุบเขานรกนะครับ
เจออย่างเดียวกันเนาะ ครับ เรียนภาษามาไม่ให้กากไม่ให้โกงเลยเนาะ อ๋อ
เป็น หุบเหวนรกนะครับ ที่เป็นต้นน้ำนะที่เป็นต้นน้ำ
ต้องเรียกสุชาตินะ อ้าวสุชาติชัดเจน อ้าว นี่มันเจ้าของคำพูดนี้เลยนะ โทรศัพท์มาแรกๆนี่ดังเลยนะ อ้าว โทรศัพท์ที่มันเลียนเสียงขึ้นมา
ถึงแล้ว ผมพาเที่ยวชมอีกทีนะครับ
มันดังเพราะโทรศัพท์
ตอนนี้แค่นี้ก่อน
เราจะเห็นนะคะสองข้างทางตรงนี้เป็นโรงแรมทั้งหมดเลยนะคะเป็นโรงแรมตากอากาศนะที่คนญี่ปุ่นเองหรือว่านักท่องเที่ยวเองนะคะก็มา แช่น้ำแร่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ตรงคลองน้ำที่เราเห็นด้านขวามือก็เป็นน้ำแร่ที่มันไหลออกมาจากตาน้ำเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบ้านเรือนแถวนี้โชคดีชาวบ้านแถวนี้โชคดีได้ใช้น้ำแร่ นะ ได้ใช้น้ำแร่ตลอดนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปยังไงก็ได้ขอความอ่าขอรบกวนนะคะหนึ่งอย่างที่รบกวนก็คือตอนเดินเสร็จแล้วนะคะเดินกลับมาเจอหน้ามีนา ห้ามพูดว่านรกจริงๆมีนานะไม่รู้ว่าเหมือนชมหรือเหมือนดุหรือเหมือนด่ายังไงนะคะตรงนี้หุบเขานรกนะ อย่าเดินชมมีนาว่านรกจริงๆนะตรงนี้นะคะอย่าเดินเข้าไปดูด้านในนะข้างในสวยข้างในสวยนะคะถ้ามาในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยบ่อน้ำยังอยู่เหมือนเดิมแต่ภูเขาทั้งลูกเป็นสีส้มๆเหลืองๆนะคะสองข้างทางเป็นสีส้มเหลืองๆตลอดเลย ถ้าควันที่เราเห็นก็เป็นควันจากน้ำร้อนนะคะ ที่ขึ้นมาตาม ท่อนะ มันไม่ใช่ท่อระบายน้ำ มันเป็นเหมือนกับ เอ่อ เหมือนคลองส่งน้ำมากกว่าทางไหลของน้ำนะคะ ก็เป็นความร้อนจากใต้ดินเช่นกันนะ มันเกิดจากการยุบตัวของภูเขาที่ระเบิดไปแล้ว แล้วมันกลายเป็นโพรง แล้วมันมีตาน้ำที่ เอ่อ อยู่ใต้ดินที่ส่งความร้อนขึ้นมานะคะ ถ้าเรามองตรงไปเราจะเห็นหลังคาสีน้ำตาล ตึกสีน้ำตาลสองตึกเห็นไหมคะ นะ อยู่ด้านหน้าตรงนั้นแหละคือร้านขายของฝากกับห้องน้ำติดกัน รถจะจอดอยู่ซ้ายมือด้านหน้านะคะ เราจะเดินตรงผ่าน ตัวหลังคาสีน้ำตาลสองหลังด้านหน้าไปนะคะ
ฝัน อ่า
เริ่มได้กลิ่นไหมคะ
อืม
<laughs> เริ่มได้กลิ่นแล้ว อันนี้คือกลิ่นกำมะถันนะคะ กลิ่นกำมะถัน เดินถ่ายรูปได้ทั้งหมดเลยนะคะ ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะคะ ถ้าท่านใดเดินขึ้นบันไดหรือลงทางเนินนะคะ ระวังลื่นนิดหนึ่ง เราจะเดินไปทางไหน เราจะเดินไปด้านขวาด้านหน้านี้ นะคะ มองตรงไปคือไปด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีแลนด์มาร์คที่เขาคนยืนเยอะๆเลย อยู่ด้านขวามือนะคะ ทางลงมันจะเดินตรงเข้าไปอีกข้างใน ที่เป็นสะพานไม้เดินเข้าไปได้ด้านในนะคะ ถ้าท่านใดหนาวถ่ายรูปเสร็จแล้วนั่งรอข้างในได้อุ่นๆร้านค้านะคะ เราจะเจอกันที่รถนะคะ เที่ยง นะคะ เที่ยงนะคะ ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะคะ
แค่นี้ก่อนครับ